ต่อไปก็ มีบทแผ่เมตตา เอาหนังสือมาหน่อย ให้ได้เรียน แล้วก็ได้สวดสาธยาย คัมภีร์มหาปัฏฐานจบเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็จะได้ เรียกว่าแผ่เมตตา บทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เดี๋ยวโยมว่าตามกันมานะ ปุญญาสิทานิกตัสสะ
นะคะ
ทา ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ
เตสัญจะคาทิโนโหตุ
สัตตานันตาปมาณกา
แล้วก็เข้ามา
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หาประมาณมิได
หาประมาณมิได้
้ จงเป็นผู้ได้รับส่วนแห่งบุญ
จงเป็นผู้ได้รับส่วนแห่งบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้วในบัดนี
ได้กระทำแล้วในบัดนี้
้ และจงเป็นผู้ได้รับส่วนแห่งบุญ
และจงเป็นผู้ได้รับส่วนแห่งบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้วอื่นๆ
และกระทำแล้วอื่นๆบุคคลเหล่าใด
คนเหล่าใด มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ผู้เป็นที่รัก
ผู้เป็นที่รัก
มีอุปการะแก่ข้าพเจ้า
มีอุปการะแก่ข้าพเจ้า
แม้สัตว์เหล่าอื่น
และสัตว์เหล่าอื่น
ทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็น
ดังที่เคยเห็นและไม่เคยเห็น
ที่เป็นกลางๆและจองเวรกันอยู่
ที่เป็นกลางกลางและจองเวรกันอยู่
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่อยู่ในโลก
ที่อยู่ในโลก
อยู่ในภูมิ
อยู่ในภูมิ
ได้กำเนิดทั้งสี่
ได้กำเนิดทั้งสี่
มีขันธ์ห้าขันธ์
มีขันธ์ห้าขันธ์
มีขันธ์สี่ขันธ์
มีขันธ์สี่ขันธ์
หรือมีขันธ์เดียว
หรือมีขันธ์เดียว
ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่
ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่
ขอสัตว์เหล่านั้น
ขอสัตว์เหล่านั้น
จงเป็นผู้รับรู้
จงเป็นผู้รับรู้
การแผ่ส่วนบุญของข้าพเจ้า
การแผ่ส่วนบุญของข้าพเจ้า
จงรวมกันอนุโมทนา
จงรวมกันอนุโมทนา
และขออัญเชิญเทวดา
และขออัญเชิญเทวดา
ไปแจ้งแก่สัตว์ผู้รับรู้ไม่ได้ด้วยเทอญ
ไปสร้างแก่สัตว์ผู้รับรู้ไม่ได้ด้วยเทอญ
ด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้า
ด้วยการโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้า
ได้อุทิศแล้วนี้
ได้อุทิศแล้วนี้
ขอ
ได้รับส่วนแห่งบุญนี้
จงเป็นผู้ปราศจากเวร
จงเป็นผู้ปราศจากเวร
มีชีวิตสุขเสมอ
มีชีวิตสุขเสมอ
ขอให้บรรลุแดนเกษม
ขอให้บรรลุแดนเกษม
และขอความปรารถนาดี
และขอความปรารถนาดี
ของท่าน
ของ
พระอาจารย์ประเสริฐ
พระอาจารย์ประเสริฐ
จงสำเร็จเถิ
จงสำเร็จเถิดสาธุ
ด สาธุ
ค่ะ
สาธุ ในกุศลเจตนาของญาติโยมทุกคน วันนี้เราก็ได้ทำกุศลบุญบารมีร่วมกัน
เก็บร่างเก็บ
ขอให้
นี่นะ
ยังเขาส่วนที่อยู่เขาก็อยู่ เกือบเสร็จแล้วล่ะเกือบเสร็จแล้ว
ไม่รู้ว่าไมค์มันไม่ดีหรือว่าเสียงเรา
เพื่อมา
มาอยู่ข้างล่าง
มันไม่ดี
เมื่อกี้เขาขึ้นมาก่อน
คงจะไมค์ไม่ดีแล้วมั้ง
พอดีเมื่อกี้เตรียมกล้องอยู่
ต่อไปนะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
ต่อไปก็ จะมีการถวายพระป่า เดี๋ยวก็ให้ โยมคนที่คล่องแคล่วนำโยมเรียนอยู่ เปิดไฟหน่อย มืดมัวสลัวแล้วกัน ตรงนี้
มากันเยอะมากันเยอะมาเยอะมาเยอะ มาเยอะ อยู่
สำหรับท่านใดนะคะที่ มีความประสงค์จะร่วม
อืม
สมทบทุนกองทุน พระป่าบำรุงการศึกษาพระพิธรรมวัดเขาพุทธวงศ์
อืม ค่ะสาธุค่ะไม่ชีอ่ะ
พระพิธรรมมันรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
แม่เอาไหม ส่งให้แม่ส่งไป
รุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ต้องเข้าไปไหม ไปฝั่งโน้นใช่ไหม
แม่ขอโทษนะคะแม่ของ
เข้าไปไหนเข้าไปไหน
ตอนนั้นเรายังเป็น
มาทันเวลา
พี่นั่งได้
ไม่เอา
ไม่ไปไหน
ปวดหลัง
นั่งจนปวดหลัง
ที่วัด
เดี๋ยว เราก็
ที่วัด
อยู่ช่วงกลับไป
บอกที่ต้น
เดี๋ยวขอ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่เราช่วยกันสนับสนุนการศึกษาพระธรรม แล้วก็ สาธุ
หืม หืม
ขออนุญาตต่อยอดแบบนี้นะคะขอพูดยอด
ไม่มี เอา อยู่ในรถไม่มี มีแต่แบงค์ไอ้นี่ ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวแลกกับแม่แหละ
เดี๋ยวเราจะหาด้วย อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุค่ะ อันนี้ของผมร่วมสาธุ
อยู่กระเป๋าในรถ แม่ชีจะร่วมเท่าไหร่100ใช่ไหมเดี๋ยวไปบอกให้มาเดี๋ยวไปแลกให้ ไปให้ อันนี้ไว้ก่อนเป็น200อ่ะเดี๋ยวเอามาให้อีก3แม่ชี อันนี้ของแม่ชี100แล้วของโยม100
500 ค่ะ
ทอน 3ทอน3ไม่ใช่ทอน 3 ทอน3เพราะว่าของแม่ชี1ของนี้ 1
ฮะขอ 300 ขอ 300
แม่ชี
200 300ใช่ไหมคะ
สาธุ
แต่ว่าทำอีก200ก็เป็น
โอ้ยแม่ชีขยับไป หรือแม่ชีจะอยู่ทางนี้ มันโดนมาก เต็มหน้าเต็มตาเลย นะคะ ตอนนี้ ด้วยค่ะ
มีไอติมด้วย
เหรอ ค่ะตอนนี้เรามาถึงวัดเขาทุ่งวัวแล้วนะคะ วันนี้มีสาธยายพระไตรปิฎกเนื่องในวันครบรอบบำเพ็ญกุศลครบรอบ3 ปีของพระอาจารย์ประเสริฐนะคะ ท่านเป็นอดีต พระ เรียกว่าอะไรประธาน
ไปหาคุณเอื้อก่อน
พระอภิธรรมนะคะ วัดเขาพุทธโคดมค่ะ
คุณครู
ตอนนี้ พระอาจารย์มหาวรพจน์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะคะ พวกเราก็จริงๆท่านก็คือเป็นศิษย์ของวัดเขาพุทธโคดมเนาะและท่านก็เคยสอนที่วัดเขาพุทธโคดมด้วยนะคะ ตอนนี้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเขาทุ่งวัวเดี๋ยว ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงที่ท่านจะถวายพระป่า การศึกษาพระอภิธรรมนะคะ เดี๋ยวก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวนะคุณที่ไลฟ์ไปตอนกี่โมงละ เพิ่งมาถึงนะคะเสร็จเมื่อกี้เสร็จจากที่เราถวายภัตตาหารเพลเนาะ ตอนนี้คุณซี่อยู่ที่วัดเขาทุ่งวัวนะคะอยู่ตรงศาลา อัคระอะไรจำชื่อศาลาไม่ได้ <laughs> ศาลาที่ท่านศาลาการประเรียนที่ท่านทำบุญกันนะคะ
เดี๋ยวก็จะขอตัวแทนนะคะขอเป็นอาจารย์ นักศึกษาของอาจารย์วัดเขาทุ่งวัวนะคะที่อาจารย์โอ ของที่มาเป็นตัวแทนแล้วก็นักศึกษาค่ะ อาจารย์จริงด้วยที่จริงอาจารย์จริง เดี๋ยวเรามาช่วยกันเป็นตัวแทนถวายผ้าป่าบำรุงการศึกษาพระพิธรรม นั่นนะคะคณาจารย์ทั้งหมด
อ๋อจะถวายตรงนี้ อืม อืม ค่ะ
33,120
มันจะเริ่มถวาย พระป่านะคะพระป่าการศึกษา
เอาค่ะ ยอดทั้งหมดนี้รวมเงินโอนแล้วนะคะ
ก็มีเหล่าอาจารย์นะคะอาจารย์ของ สอนพระอภิธรรมของวัดเขาทุ่งวัวนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกศิษย์ ของวัด เขาพุทธโคดมอยู่แล้วนะคะนี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายพระป่า
เดี๋ยวรอภาพแป๊บนึง ภาพแบบ ยอดสุทธินะคะ33320 33,320 บาทนะคะ
1 3 3 สาธุค่ะ ค่ะเดี๋ยวอนุโมทนาไปด้วยกันนะคะจะเป็น
กล่าวคำถวาย พระป่า เริ่มนะครับนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะ
ภะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะโปรดกล่าวตามอิมินามะยังภันเต
อิมินามะยังภันเต
ปังสุกูละจิวรานิ
ปังสุกุระจีรวานิ
สัปปะริวาริ
สัปปาริวานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูละจิวรานิ
บังสุกุระจิรวานิ
สัปปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
ยิมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุล
ผ้าบางสุกุล
จีวร
จีวร
กับพระบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบางสุกุลจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และหมู่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และหมู่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันมีมารดาและบิดาเป็นต้น
อันมีมารดาและบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ
แล้วก็ขอพัฒนานะ ได้ตั้งใจกรวดน้ำรับพร เราก็ได้มาสร้างบุญกัน หลายส่วน ในเรื่องของการทำบุญอุทิศให้กับพระอาจารย์ อาจารย์ประเสริฐตุลธมฺโม อาจารย์ใหญ่ของพวกเรา ท่านก็มีคุณูปการในทาง เผยแพร่พระอภิธรรมมายาวนาน 20 กว่าปี ในตอนแรก ถ้าไม่ได้พระอาจารย์ประเสริฐ คอยปลอบไว้อาตมาก็ไม่เอานะ
อืม
หลวงพ่อสั่งให้มาอยู่เขาทุ่งวัว ตัวไม่อยากมา จะไม่มาอาจารย์ประเสริฐก็ปลอบไว้ บอกว่าจะมาช่วย บอกให้มาเถอะ เดี๋ยวผมจะมาช่วย ตอนนี้พระอาจารย์ก็อยู่ช่วยกัน อยู่บนสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง คอยดูแลลูกศิษย์ลูกหา ก็ขอพัฒนากับญาติโยมทุกคนที่ได้มาร่วมบุญกัน ถือว่าเรานั้นได้แสดงออกอย่างเต็มที่ แสดงออกอย่างชัดเจน คำว่ากตัญญูแปลว่ารู้คุณที่ท่านได้กระทำไว้ก่อนแล้ว กตเวทิตาคือการตอบแทนอย่างชัดเจน ซึ่งวันนี้เราทั้งหลายก็ได้มาร่วมกัน กระทำการตอบแทน
ต้นไม้สวย
อย่าง เต็มความสามารถตามสติและกำลังที่พวกเราสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ได้ มีการ ทอดพระป่าถวายเพื่อเป็นทุนการศึกษาพระอภิธรรม ก็ขอพัฒนาในกุศลเจตนาของญาติโยมทุกคนทุกท่าน บุญกุศลผลบุญทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายนั้นได้ท
อืม
แม่ชีทิพย์
ำในการครั้งนี้มันไม่ได้หายไปไหน
ที่เขาเรียน อยู่ในห้อง เขาเคยอยู่ที่นี่
หากแต่ จตุปัจจัยที่เราได้สละนั้นจะเป็นเสบียงบุญ
แล้วมาอยู่ไม่ได้
และคอยหล่อเลี้ยงเราภายในสัมปรายภพนี้
รู้เขาได้ไง
ทำให้เรานั้นได้พบเหตุปัจจัยอันดีงามได้รับความสุขความเจริญในภายภาคหน้า
เคยบอก แม่พระอาจารย์ก็เรียกให้กินข้าวไม่กิน
เพราะว่า
อืม
เขาไม่กินลมเลย
บุญกุศลทั้งหลาย ก็จะคอยอุดหนุนส่งเสริมอำนวยอวยพร ให้กับผู้ที่ได้กระทำไว้ ยกตัวอย่างว่าเมื่อเราได้รับความสุขในปัจจุบันนี้ เมื่อพิจารณาแล้วก็ด้วยอำนาจแห่ง กุศลคุณงามความดี ที่เราได้กระทำไว้ก่อนแล้ว คอยมาอำนวยผลให้ หากว่าเราไม่ได้เคยได้สร้างคุณงามความดีอะไรไว้ มันก็ไม่มีเหตุอันดีงามอะไรมาให้เราได้รับความสุขความเจริญในภายภาคนี้ เมื่อเราคิดได้แบบนี้แล้ว
อืม
บุญกุศลนั้นนี่แหละจะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายอย่างแท้จริง ไม่มีวิธีใดที่ จะมี ได้ให้การช่วยอุปการะเราได้เท่ากับบุญ ญาติมิตรทั้งหลายจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้แค่เพียงครั้งคราว เราไปขอความช่วยเหลือจากญาติมิตรได้แค่เพียงครั้งคราว บ่อยก็ไม่ได้เกรงใจเขา แต่บุญกุศลที่เราทำไว้เนี่ย จะคอยอุดหนุนส่งเสริม ช่วยเราตลอด จนกว่าเราจะเข้าไปสู่มรรคผลนิพพาน เรียกว่าคอยอุดหนุนส่งเสริมช่วยเหลือเราไป ทุกภพทุกชาติ หากว่าได้กระทำไว้เนี่ย เมื่อคิดได้อย่างนี้แล้ว เราทั้งหลายผู้มีปัญญาดีก็ถึงที่จะ หมั่นสร้างเสริมบุญกุศล มีการให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา คือการพัฒนาสติปัญญาของเรานั้นให้มีความรู้ความฉลาด ก็ด้วยอุบายหลายอย่างอย่างเช่นการศึกษาพระอภิธรรม ก็เป็นการพัฒนาปัญญาของเราให้มีความรู้ความฉลาด ในปรมัตถธรรม ในสังขารธรรมทั้งปวง ที่ท่านพระอาจารย์ประเสริฐท่านได้ บำเพ็ญเพียรมายาวนาน
อืม
ส่งไม้ต่อมาถึงพวกเรา
หลวง
อาตมา
พ่อประเสริฐชื่อเล่นชื่อพ่อปอ
อาจารย์จริง แม่ชีสุภาวลัย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปออีกที
อาจารย์โอก็เป็น ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์ประเสริฐ
หลวงพ่อปออยู่โน่นอยู่ที่อยู่บนกุฏบนน่ะ
ก็มาช่วยกันนุบำรุงงานพระศาสนาต่อ
เป็นผู้ก่อตั้ง
ก็ได้อาศัยกำลังศรัทธาจากญาติโยม มาร่วมด้วยช่วยกัน ก็ถือว่าเราได้มา ศึกษาเพื่อเป็นเสบียงให้กับตัวเรา และก็ยังได้ช่วย เผยแพร่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็น อุปการะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้เข้าถึง มรรคผลนิพพานในคราวภายภาคหน้าต่อไป อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิภาโหติ ปานุนันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
มันแสงมันข้างหลังแสงมันจ้าไง
ดังนั้นในโอกาสนี้ก็ขอพัฒนาสาธุ ขอหน้าแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และก็กุศลบุญบารมีทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้สร้างทำกันมาดีแล้วตั้งแต่ต้นจนมาถึงบัดนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภารวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย พัฒนาสิ่งหนึ่งประการใดในทางที่ชอบธรรมก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านโอ
สาธุ
ใจกดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโสยะถา โย วิวันชันตุสัพพะรุโกวินันสตุมาเตภวะตันตรายโยสุขีที ยุโกภวสัมพิติโยวิวันชันตุสัพ โกวินันสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะสัพพิติโยวิวันชันตุสัพ โกวินาศตุมาเตภวะ ตรายโยสุขีทีกาย ภวะอภิวาทนสีริสนิจังบุญภาปจายโนจัตตาร ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสถีภ วันตุเต
ขอเชิญทุกท่าน กล่าวลาพระโดยพร้อมเพรียงกันครับ อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบ
เรียบร้อยนะคะเสร็จสิ้นพิธีแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นอะไรที่นะคะแอบสลับกล้องให้ทุกคนเห็นนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง สลับกล้อง
ว่าจะกลับแล้ว
ก็ถือ
เอาเหรอกลับเลยเหรอ
ว่าเราได้ร่วมกันนะครับ
กลับไปเอามังคุดมากินกัน
ได้
เอา
ร่วมกัน
แล้ววันศุกร์กลับมาวันศุกร์อาจจะสายหน่อย
เลยนี่ แม่ชีมาด้วยนะคะ
เรียบร้อยนะครับก็ขออนุญาตนะครับท่านด้วยนะครับ
<laughs> แม่ชีมาด้วยแล้ว ดูด้านหลังนะคะเนี่ยแม่ชีเตรียมกลับระยองใช่ไหม
ท่านใดยัง
กลับระยอง
จะเข้าสวนแล้วจะเข้าสวนแล้ว
ก็สุภาพบุรุษนะครับ
เจ้าของสวนค่ะ
ไปเอามังคุด
ขอแรงนะครับช่
มาถวาย
นี่ที่เรียน
วย
พระ
อภิธรรมอยู่ด้วยกันนะคะชั้นมัชฌิมตรีเรียนกันมาตั้งแต่จุนตรีแล้วเนาะ
ยก ลงวางนะครับ ช่วยกันสักแป๊บหนึ่ง
ไปแอบดู
นะครับ
นี่
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้มี
ทุกคนกำลังเตรียมกลับแล้วนะคะเสร็จพิธีแล้วค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
โอกาสนะครับ ร่วมบุญกัน
ไปแล้วเดี๋ยวคุณจี้ก็จะปิดไลฟ์แล้วค่ะ
แบบนี้นะครับในโอกาสต่อไปคือปีหน้านะครับขอแจ้งข่าวบุญนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับในวันที่ 11 เดือนมิถุนายน นะครับ มีบุญใหญ่นะครับเกิดขึ้นที่วัดหนองบัวนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเก็บภาพค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือนะครับในการ
ค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะ
ฉลององค์พระประธาน
ค่ะสำหรับวันนี้เนาะเก็บบุญสองที่เลยสองวัดเลยนะคะแต่จริงๆก็เป็นเครือข่ายนะคะเพราะว่าตรงนี้พระอาจารย์มหาวรพจน์ท่านก็มาเป็นลูกศิษย์ของวัดเขาเดโคโดแล้วก็ท่านก็มาเป็นเจ้าวัดที่นี่นะคะ
องค์ก็ สำเร็จ องค์ใหญ่ นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มา ร่วมบุญด้วยกัน นะครับในวันที่ มิถุนายนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ
แล้วก็ก่อตั้งสำนัก
ก็ขอ นะครับจบการ
ศึกษาพระอภิธรรมด้วยที่นี่ด้วยนะคะ
นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอโมทนาบุญนะครับทุกท่าน
ก็เลยแบบ กำลังมีผู้นักศึกษามาเรียนเยอะมากนะคะเพราะว่า
ที่มาร่วมบุญกัน
เป็นจุดที่
นะครับ ขอโมทนาสาธุครับ
มียังไม่มีตรงบริเวณนี้นะยังไม่มี
สา ธุ
นะคะสาธุอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ
สา ธุ สาธุ
สาธุค่ะ
อนุโมทามินะครับ
ไปแล้วนะคะเขาปิดไลน์เดี๋ยวเขาจะถ่ายภาพหมู่กันนะคะไปแล้วค่ะ
มีคณะท่านได้ชีนะครับเรียนไทย วัดเขาทุกคนใช่ไหมครับ